สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมหนีฆาตกรครับ เนี่ยครับ ก่อนที่เราจะเล่น โอเคเราเราก็รอเวลาห้าวินี้แหละ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกด่านผมจะเอาด่านนี้เลยครับ ผมไม่เคยเจอด่านนี้ผมก็เลยเลือกด่านนี้เลย อืม หามันสนุกไง เหลือสามสองหนึ่ง ทีนี้เขาก็จะสุ่มว่าใครจะได้เป็นฆาตกรนะครับ อันนี้เป็นปุ่มกระโดด อันนี้เป็นปุ่มหมอบอะอย่างเงี้ย คานอะ นะครับ เดี๋ยวก็รอสักพัก โอเคครับ ก็จะสุ่มว่าใครจะได้เป็นฆาตกร อันนี้ไม่ใช่ผมครับ
น้องอยากไปดีไหมในถึงที่เรียกว่าสกายวอล์กจริงๆจางจีเจี้ยนไม่รู้จะไปไหม
ผม
ประตูสวรรค์ มองไปว่าโหแบบเนี่ยถึงเรียกว่าสกายวอล์กจริงๆเลยนะของแท้ต้องอย่างนี้ใช่ป่ะ
ผมชื่อว่าโรบอทแมนนะครับ
ไอ้สกายวอล์กแค่เนี้ย
มาแล้ว แอบที่ที่หนึ่ง นี่แหละเนียนสุดตอนมันมันไอ้นี่ไง มันทำให้เราไม่เนียนอะ แต่ว่าไม่เป็นไร ฆาตกรอยู่ที่นี่แหละ ไม่เป็นเจ้า นั่นไง ถ้ามีเพลงอย่างนี้แสดงว่าผมอยู่ใกล้เขา อยู่ใกล้ฆาตกรนะ อุ๊ย เพื่อน ผ่านไป สามสิบวิ เฮ้ย มันเริ่มมาแล้วครับ โอเค ผมจะแอบอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่ามันไม่เห็นผมหรอกมันจะเห็นตรงนี้แหละ ผมมีสามชีวิตนะครับ ไม่ต้องมอบดีเดี๋ยวไม่เนียนอู้หู ตายหนึ่ง นั่นแหละครับเพื่อนล้มแล้ว เฮ้ย ตรงนี้แหละ ผมต้องระวังเลย เพราะว่าเริ่มอันตรายแล้ว อันนี้ใกล้มากอะ แต่ผมไม่เห็นเลยอะ เพลงมันก็จะวนไปอย่างนี้แหละ และและภาพก็จะแดงด้วยนะครับ โอเคครับ มันไปแล้ว เขาอยู่ตรงชั้นล่างครับ ผมอยู่ชั้นบน ผมรออยู่แล้ว มันอยู่ตรงนี้เลยไงข้างล่าง แต่ว่าเป๊ะเลยมันอาจจะขึ้นมาแล้วก็ได้นะครับ เวลาสองนาที สองนาทีสุดท้ายผมก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ อีกสองนาที โอเคครับเอ้ย มันทำให้ผมไม่กล้าออกไปเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ผม เปิดกดยืน ในย่านี้เราก็จะ ทะลุได้นะครับ อย่างเงี้ย เป็นไง ผมก็จะทำงี้ รอไว้ให้ ทุกผู้ชมเห็นนะครับ รอจนกว่าจะหมดสองนาที เกมนี้มันง่ายด้วยนะครับ ถ้าไม่มีที่แอบก็คือ ตาย มัน มันเห็นเส้นๆอะ เฮ้ย อีกหนึ่งนาทีท่านผู้ชม ถ้าผม ออกทางออกไม่ได้ครับ ผมก็จะไอ้นี่ตายแน่ คือทีนี้ผมต้องตั้งใจแล้ว อีก อีกสิบวิผมก็จะออกแล้ว เฮ้ย ผมเกือบตาย ต้องรีบไป ทางออก โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ